สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม พระผงว่านหลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือ จังหวัดกระบี่ครับ ครับท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงครับของภาคใต้นะครับ สำหรับองค์นี้ครับสร้างในปีพุทธศักราช2523 ครับ ครับยังชัดเจนดีนะครับ ครับคนพาดูง่ายครับ ครับสวยๆครับ